I want to show you how รักษาหลุมสิ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ ก็กลับมาพบกับกี้กันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรานะคะไม่ได้มารายงานข่าวในพระราชสำนักแต่อย่างใดนะคะ พบกับกี้นะคะ ก็ไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องรักษาหลุมสิวค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กี้จะเอาสาระมาฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการรักษาหลุมสิวนะคะ เพื่อนๆคงรู้ไปแล้วนะเกี่ยวกับการใช้เออกรด ที ซี เอ ต่างๆนะคะ แล้วก็คลิปรีวิวรักษาหลุมสิวด้วยเข็มของกี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดอีกหนึ่งเทคนิคนะคะในการรักษาหลุมสิวนะคะ นั่นก็คือการทำ subcision นะคะ ด้วยเข็มแบบนี้นะคะ นี่ อย่างแรกนะคะที่กี้อยากจะขอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ คืออย่าไปซื้อแล้วมาทำตามหรือมาทำเองเด็ดขาด เพราะว่าอันนี้เราต้องใช้ความเชี่ยวชาญจากคุณหมอโดยตรง ดังนั้นไม่สามารถทำตามได้เด็ดขาด เพราะว่าเข็มเขายาวมากนะคะ มันไม่ใช่ชุดรักษาหลุมสิวเนอะที่แบบว่าเข็มสั้นๆ แล้วเราสามารถทำเองที่บ้านได้ ดังนั้น ดูไว้เป็นความรู้ ดูไว้ประดับความรู้นะคะ ห้ามเอามาทำตามเด็ดขาด โอเค การรักษาหลุมสิวนะคะ ด้วยเข็มแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า subcision นะคะ มีมาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ที่เมืองไทยนะกี้ไม่รู้ว่าคุณหมอที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็ทำการรักษาเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวกี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเออเข็มแค่นี้มันรักษาหลุมสิวได้จริงหรอ มันไม่ต้องอะไรเลยหรอ มันสำเร็จเลยหรอในที่เดียว ไม่ใช่นะคะ คือว่าขั้นตอนแรกคุณหมอก็จะใช้ในการทำ subcision ในการตัดผังผืดหลุมสิวของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหลุมสิวที่แบบเยอะมากหรือลึกมาก หรือว่าเป็นผังผืดมานานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำในการทำ subcision ก่อนในการตัดตัดตัดใต้ผิวหนังนะคะ ก็เทคนิคนี้นะคะต้องใช้ความชำนาญมากๆนะคะ ไม่สามารถทำตามหรือว่าไม่สามารถทำเองได้ที่บ้าน ดังนั้นนะคะ ต้องให้คุณหมอเป็นคนทำให้เรานะคะ เพราะว่าเขาเรียนมาเนาะ เราไม่สามารถทำเองได้ เพราะว่ามันยาวมาก พลาดขึ้นมาคืออันตรายมากๆนะคะ ทำแล้วแบบรักษาหลุมสิวได้เลยไหม เปล่าค่ะ เทคนิคนี้นะคะ subcision นะคะ คุณหมอนะคะ เขาจะใช้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกทำเกี่ยวกับว่าให้ลูกค้าเนาะ ให้กับคนไข้ที่มีปัญหาหลุมสิวหรือ หรือติดกันเป็นผังผืดหรือแบบติดกันเยอะมากอะไรพวกนั้นนะคะ ก็ให้คุณหมอพิจารณานะคะ โดยการใช้เข็ม หลังจากที่คุณหมอนะคะทำ subcision เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังทำเนี่ยบอกเลยว่าระบมมากๆ ส่วนตัวแล้วกี้ยังไม่เคยทำนะคะ เพราะว่ากี้หน้าสวยด้วยเข็มนะคะ กี้ไม่ถึงขั้นที่ต้องไปทำ subcision นะคะ ก็หลังทำนะคะ หน้าก็จะแบบว่าแดง แล้วก็ถึงขั้นคล้ำเลยก็ว่าได้ ถึงขั้นระบมเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ จากที่กี้ฟังฟังมานะคะ จากคนไข้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าเจ็บนะคะ ระบมนะคะ แล้วก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาดาวทำเหมือนกัน สำหรับที่เมืองไทยนะคะ กี้ก็ไม่รู้นะคะว่ามีคุณหมอที่ไหนเก่งๆบ้างนะคะ ก็ใช้เทคนิคนี้นะคะ เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ในการรักษาหลุมสิวของเรา หลังจากที่คุณหมอนะคะทำการ subcision เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาดูต่อว่าเฮ้ยปัญหาผิวเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องรักษาต่อด้วยเลเซอร์ หรือรักษาต่อด้วยชุดรักษาหลุมสิวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะมันมันไม่ใช่ว่าเข็มอันนี้แค่อันเดียวแล้วทำให้หน้าเนียนเลยเปล่านะคะ มันต้องมีขั้นตอนต่อเพราะว่าการใช้ ซัม subcision นะคะ เหมาะสำหรับการตัดผังผืดที่หนาอย่างที่บอกไป ติดกันเป็นผังผืดแบบเยอะมากที่หนาหรือแบบว่าเป็นหลุมสิวที่ลึกนั่นเองนะคะ ถึงจะต้องใช้เทคนิคนี้ในการเลาะผังผืดเสียก่อนนะคะ ถึงค่อยรักษาต่อนะคะ ส่วนคนนะคะที่มีปัญหาผิวแบบรูขุมขนกว้าง หรือแบบมีแบบปัญหาแบบตื้นๆอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอพิจารณาเอาอาจจะต้องไปเลเซอร์นะคะ หรือสำหรับคนนะคะที่มีหลุมสิวแบบยังเป็น box scar Ice pick scar Rolling scar อยู่นะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้มารักษาหลุมสิวด้วยเข็มต่อนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ การทำเลเซอร์เนี่ยคนที่มีหลุมสิวอยู่แบบพอประมาณเลยอะแล้วไปเลเซอร์อะมันทำให้หน้าเราบางทำให้หน้าเราแดงลูกค้าหลายคนมาพูดเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับหน้าบาง หน้าแดง หน้าไวต่อแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดึงไวต่อแสงทำให้เราเป็นฝ้าได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีหลุมสิวมากๆนะคะ ยังมีหลุมสิวอยู่เป็นหลุมสิว กี้แนะนำให้มารักษาหลุมสิวด้วยเข็มนะคะ เป็นเข็มจะดีที่สุด เพราะว่าเข็มเนี่ยจะดีตรงที่ว่าทำให้หน้าเราไม่บาง ไม่มีการถู ไม่มีการทำให้หน้าบาง ไม่มีการผลัดเซลล์ผิวออกไปนะคะ มันเป็นการใช้เข็มเล็กๆ อย่างเช่น The Pen ของกี้หรือ หนึ่งสี่ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องดูไปว่าเราใช้ชุดรักษาหลุมสิวแบบไหน เข็มพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นการสร้างผิวใหม่โดยธรรมชาติ เข้าใจปะสร้างผิวใหม่โดยธรรมชาติคือการทำให้หน้าเราเป็นแผล เมื่อหน้าเราเป็นแผลค่ะกระบวนการคอลลาเจนเอลาสตินไฟโบรบลาสต์จะผลิตขึ้นมาเติมเต็มทำให้หลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นเพราะว่าเราไปตัดผังผืดต่อหรอกปะคะ การใช้แค่เทคนิคนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างเข้าใจไหมคะ เราก็ต้องมารักษาต่อนะคะ ก็ข้อดีเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ การรักษาหลุมสิวด้วยเข็มเนี่ยมันไม่มีการแบบทำลายผิวชั้นนอกเราเลยนึกออกปะคะ มันยิ่งทำให้หน้าเราแข็งแรงขึ้นเพราะว่าคอลลาเจนเอลาสตินมากขึ้นเนี่ยผิวหน้าเราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้ววิตามินที่เราทาลงไป มันยิ่งทำให้หน้าเราแบบฟื้นฟูได้เร็วนะคะ แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย ส่วนการเลเซอร์เนี่ยมันใช้ความร้อนนะคะ แล้วความร้อนเผาบนหน้าเราเนี่ยหน้าก็จะบาง บางคนแบบหน้าแดงมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ หน้าแดงแบบเป็นปีๆเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็การทำที่ใช้ผิดประเภทไปหน่อยนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยใช้ให้เหมาะกับผิวคนที่มีรูขุมขนหรือแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลเซอร์สัก สองสาม ที แต่คนที่มีแบบว่าหลุมสิวมากๆนะคะ กี้ก็แนะนำนะคะในการรักษาหลุมสิวด้วยชุดรักษาหลุมสิวของกี้ก็ได้นะคะ ลองตัดสินใจดูค่ะ การรักษาหลุมสิวนะคะจะสนุกมากๆนะคะ ถ้าเราแบบว่ามี passion กับมันเราอยากจะหน้าเนียนนะคะ กี้นะคะเคยมีปัญหาหลุมสิวมาก่อนแล้วแบบกี้สามารถชนะมาได้นะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะอยากจะรักษาหลุมสิวกับกี้ก็เชิญได้เลยนะคะ กี้ยินดีมากๆนะคะ ที่เพจ The Arika Style ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมารักษาหลุมสิวด้วยกันค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ กี้ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ คงจะได้ความรู้นะคะไปไม่มากก็น้อยนะคะ กี้ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ากี้พูดไม่เข้าใจหรือ เออใช้ภาษาไม่เข้าใจบ้างนะคะ ยังไงเพื่อนๆสามารถสอบถามกี้ได้เพิ่มเติมนะคะ ก็เอาละค่ะกี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ subcision ได้มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กี้เป็นกำลังใจให้กี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
To show you how รักษาหลุมสิว
ว้า
I want to show you how.